ครับว่าลงทุนไปประมาณ 60,000 6 ถึง 70,000นะครับ ก็สามารถ ลดค่าไฟได้แล้วนะครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ มือใหม่หัดติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ก็วันนี้มา ดูนะครับ การติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ หรือ 3,000 หรือ 3 kW นะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะครับ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ off grid นะครับ <coughs> นี่ครับก็ บ้านนี้นะครับ เป็นบ้านตึกนะครับ เป็นบ้านผมเองนะครับ ก็ติดเองนะครับทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีเพื่อนช่วยคนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ใครที่กำลังคิดอยากจะติดอยู่นะครับ ก็ติดได้นะครับทำเองได้นะครับ เป็น บ้านตึกก็ทำได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีขึ้นโครงหลังคาอย่างนี้ก็จะดีมากนะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่มีโครงหลังคาขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องมาทำเอง นะครับ ติดตั้งโครงขึ้นมาเองนะครับ ทำโครงขึ้นมาเองหมดเลย แล้วก็ วางแผงนะครับขึ้นไป ตอนนี้มีทั้งหมด 8 แผงนะครับ 8 แผง 360 วัตต์นะครับ 8 แผง ต่อด้วยระบบอนุกรมนะครับ ก็คือ แผ่นแรกไปนะครับ บวก เข้าลบ บวกเข้าลบ แผงแรกหนึ่งแผงก็จะมีสายบวกสายลบ บวกไปเข้าลบ สายที่สองบวกไปเข้าลบ ต่อกันไปเรื่อยๆต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ อนุกรม <coughs> อนุกรมไปนะครับ 8 แผง การต่อ ระบบนี้ก็ไปหาศึกษากันได้นะครับทำไมถึงต้องอนุกรมทำไมถึงต้องขนานนะครับ ก็ อยากจะบอกว่า ระบบ 3,000 วัตต์นะครับ ระบบ 3,000 วัตต์ หรือ 3 kW นะครับอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริด off grid นะครับ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ กลางวันใช้ไฟฟรี ถ้าแดดดีๆ แบบนี้นะครับนี่นะครับ แดดดีๆ แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ประมาณ9โมงเช้านะครับ แดดดีๆ ก็สามารถใช้ไฟฟรีได้แล้วนะครับ ชาร์จลงแบตไว้ใช้กลางคืนด้วย ใช้ไปพร้อมไป ชาร์จไปพร้อมพร้อมใช้ไปด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวลงไปดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ ลงไปดูอินเวอร์เตอร์เป็นยังไงนะครับ โอเคไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาดูระบบภายในนะครับ ของเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งต่อจากด้านบนนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดใช้อยู่นะครับ เป็นระบบ Hybrid Off Grid 3,000 วัตต์นะครับ บ้านที่ใช้อยู่ก็ มีแอร์1ตัว ระบบไฟทีวีตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน แล้วก็ไมโครเวฟ นะครับ แล้วก็พัดลมอีก2เครื่องนะครับ คอมอีกเครื่องหนึ่ง แต่อยากจะบอกว่า ระบบ 3,000 วัตต์เนี่ย คือ ไม่ได้ใช้พร้อมกันหมดนะครับ ก็คือจริงๆบ้านทั่วไปมันก็ไม่ได้ใช้พร้อมกันหมดนะครับ อย่างมากก็ ใช้แค่บางช่วงบางเวลา แต่ว่าทีวีพัดลมตู้เย็นเนี่ย แอร์เนี่ยใช้พร้อมกันได้นะครับ ด้วยระบบ 3,000 วัตต์ตอนนี้นะครับ มันใช้พอได้นะครับ ใช้ได้พอนะฮะแต่จริงๆ ถ้าให้ดีควรจะเป็นระบบ ที่เกิน 3,000 วัตต์ขึ้นไป เป็น 4,000 4,500 5,000 หรือ 6,000 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างจะดีกว่า นะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดงบน้อย ก็เล่นเป็นตัว 3,000 วัตต์ไปนะครับ ซึ่งมันก็พอดีสำหรับบ้านหลังหนึ่งบ้านเล็กๆหลังหนึ่งนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับทำได้จริง ผมทำได้นะครับ เพื่อนๆก็ทำได้นะครับ ระบบไม่ได้ยาก เย็นอะไรนะครับ มีให้เปิดใน YouTube ศึกษาไป ใครที่สนใจจะติดตั้ง นะครับโซลาร์เซลล์ระบบ Hybrid Off Grid นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ ก็สามารถทำได้เองนะครับ search ข้อมูลใน YouTube ได้เลยหรือว่าติดตามช่องผมนี่ครับนะเข้าไปดูตั้งแต่ EP 1นะครับ มันก็จะมีบอกไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาบอก นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ผลิตไฟชาร์จแบตเข้าไป 24 แอมป์นะครับ นี่ก็ดูสัญญาณนี้นะครับ คือแผงโซลาร์เซลล์ ทำการชาร์จแบต นะครับ อีกเส้นหนึ่งข้างบนนี้ก็คือการทำการใช้โหลด นะครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้ 1,200 1,200 1,202 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แบตตอนนี้ 25.9 โวลต์นะครับ แบตผมเป็นแบต ลิเธียม NMC นะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ 29 นะครับ 29 โวลต์ ตอนนี้ก็เช้าๆนะครับ 9 โมงเช้าก็ขึ้นไปถึง 25 แล้ว ชาร์จไปด้วยนะครับ มีชาร์จไปด้วย ใช้ไปด้วยนะครับ ใช้ไปด้วยก็อย่างที่บอกครับ ก็คือเปิดแอร์นะครับ ตอนนี้มีเปิดแอร์ มีเปิดไฟบ้านนะครับ มีตู้เย็น โหลดที่ใช้ตอนนี้ 19% นะครับ อยู่ที่ 500 กว่าวัตต์นะครับ ใช้นะครับ ใช้อยู่ 500 กว่าวัตต์ ไม่ได้ใช้ไฟจากแบตนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟจากแผงอยู่ตอนนี้แผงผลิตไฟพอนะครับ ก็ดูแบบนี้กันเลย นะครับ ง่ายๆ นี่นะครับ อันนี้ไฟโวลต์ ไฟโวลต์ตัวนี้อย่าให้เกิน 450 วัตต์ เอ้ย 450 โวลต์นะครับ มา 260 ค่ามันจะมีตั้งบอกอยู่ที่หลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีบอกอยู่ก็ดูค่า VOC นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูค่า VOC อย่าให้เกินนะครับ รวมกันทุกแผงแล้วอย่าให้เกิน 450 วัตต์นะครับ เอ้ย 450 โวลต์นะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าเกินเครื่องก็พังนะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ 24 แอมป์ โอเค ผมไม่ได้เปิดไฟบ้านไว้นะครับ ถ้าเปิดไฟบ้าน มันจะมีรูปวงกลมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ ขึ้นแล้ว ก็คือไฟบ้านตัวนี้มันเป็นระบบไฮบริดนะครับ มันสามารถเอาไฟบ้านมาช่วยในการใช้ได้ ตอนนี้บายพาสไปนะครับ เปิดปุ๊บมันจะบายพาสไปก็คือตอนนี้พูดตรงๆเลยใช้ไฟบ้าน แต่เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวพอมันรันระบบได้ถึงปุ๊บ มันจะมาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ระบบ Hybrid Off Grid นะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กับคนที่ต้องการจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ผมตั้งโหมดไว้ว่าไม่ให้ไฟบ้านช่วยชาร์จนะครับ ก็คือเราจะประหยัดไฟมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ใช้แผงจากแบตใช้แผงจากโซลาร์เซลล์ชาร์จแบต แบตไปใช้โหลดนะครับ แล้วก็ไฟบ้านมาช่วยด้วยนะครับ ไฟบ้านมาช่วยใช้โหลด แต่ถ้ามันผลิตไฟพอถ้าแผงผลิตไฟได้มากพอตอนนี้ก็คือเนี่ยผลิตได้ถึง 1,200 กว่าวัตต์นะครับ โหลดใช้จริงอยู่แค่ 600 วัตต์เท่านั้นเอง ยังเหลือใช้นะครับ แต่ทีนี้คือมันอาจจะมีการแบ่งมันบายพาสไปครับ มันบายพาสไฟบ้านบายพาสไป มันก็อาจจะมีกินไฟบ้านบ้าง ผมก็เลยตัดออกเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดมันแรงนะครับ ผมก็ตัดไฟบ้านออกเลยนะครับตัดไฟบ้านออกไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน 100% นะครับ ก็ใช้ไฟจากแผง 100% ไปเลยนะครับ ก็ทำให้ประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ จุดอื่นๆที่มีการต่อพวกนี้สามารถไปหาคลิปย้อนดูได้นะครับ ในมือใหม่หัดติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ พวกนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อยากจะติดก็ได้ ตัวนี้ครับ ATS ติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับ จริงๆตัวเครื่องของระบบ Inverter Hybrid Off Grid เนี่ยมันมีระบบ ATS อยู่แล้วนะครับ พวกเบรกเกอร์นี่ไปหาดูได้นะครับ ตาม EP 1 2 3 4 นะครับ ก็ เหมาะกับ คนที่ทุนน้อยนะครับ ตัวนี้ เริ่มต้นอยู่ ผมลงทุนไปประมาณ 6-7 หมื่นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้มาดูนะครับเปิด นี่นะครับ ตอนนี้ตู้เย็น นะครับ ใช้ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ มีแอร์นะครับ นี่ครับแอร์เปิดอยู่นะครับ แอร์เปิดแล้วก็ ทีวีด้วยลูกเปิดทีวี นะครับ มีคอมแต่ยังไม่ได้เปิดใช้ มีพัดลม2ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ ใช้ไฟฟรี นะครับ ถ้าเพื่อนๆผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับคลิปนี้ก็มาบอกต่อนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ เปิดเครื่องทำงานอยู่นะครับ เป็นแอร์นะครับรุ่นยอดนิยมนะครับก็คือเขามาขายถูกนะครับใน Lazada ใน Shopee นะครับเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ TCL ประหยัดไฟ2ดาวประหยัดไฟเบอร์5แบบ2ดาวนะครับ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวรุ่นนี้ นะครับก็ค่อนข้างประหยัดไฟนะครับเหมาะกับงานโซลาร์เซลล์มากๆนะครับ ก็ถ้าบ้านใดบ้านใครนะครับติดโซลาร์เซลล์แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนแอร์ตัวนี้ด้วยนะครับจะช่วยทำให้ประหยัดไฟมากขึ้นนะครับ นะโอเคเดี๋ยวไปดูระบบภายในกันนะครับ